ค่ะและในวันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของผู้นำทุกภาคส่วน
เพราะว่า แม่ทัพต้องไปที่มหาลัยกาฬสินธุ์นะครับ ท่านอาจารย์ท่านนัดไปพบปะ ผมขออยู่หน่วยที่นี่เหมือนเดิม
จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะนี่ก็คืออีกภาพบรรยากาศความประทับใจ อย่างที่สโลแกนของทหารท่านได้เคยพูดไว้นะคะเราจะ
เพื่อแผ่นดินหรือยัง เราทำอะไรให้กับประเทศชาติ พวกเธอไม่ต้องไปจับปืนถือปืน
ขอเสียงต้อนรับให้กับท่านพลโทบุญสินภาคกลางค่ะ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากและตอนนี้ค่ะด้วยความที่ ร่วมกัน เยี่ยมเยียนทักทายลูกๆนักเรียนได้ณบัดนี้ค่ะ